ครับผมมายามบังลันนะครับ ใส่ไว้ ดักไว้สองวัน เดี๋ยวมาดูหลังแรกเลยฮะ โอ้โห เหมาะมากเลย พื้นที่เหมาะมากเลย แต่ไม่รู้ว่าจะ เป็นยังไง ไม่โดน มาดูหลังต่อมานะฮะ กล้องจะสั่นๆหน่อยนะครับ ไม่มี ไม่มีขาตั้ง เดี๋ยวดูหลังหลังนี้นะฮะ อันนี้ลำใหญ่ เป็นไงบ้าง อุ้ย อุ้ย เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ โดนแล้ว โดนแล้ว หลังที่สองโดนแล้ว เทออกดู ใช้ได้ครับ ใช้ได้ ไซส์กำลังสวยครับ หลังต่อมาครับ ค่อยๆดึงครับ ดึงแรงไม่ได้เดี๋ยว ลิ้นหลุด ไม่ ครับ หลังต่อมาครับ ไอ้นี้ไอ้ ไอ้หลังนี้ดู ดูเหมาะมากเลยครับเนี่ย เดี๋ยวดูจะเป็นยังไงบ้าง อุ้ย เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ อุ้ย โอ้โห เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูก่อนดูก่อน ไซส์ใหญ่ครับ ไซส์ใหญ่ ไซส์จัมโบ้ โอ้โห ไซส์จัมโบ้ครับ รู้ได้ไงว่าไซส์ไซส์ใหญ่ครับ ก็ น้ำหนักมันมันได้ครับ น้ำหนักมันได้ เวลาเอียงเทเนี่ย นะฮะ มันน้ำหนักมันได้ อุ้ยเนี่ย ครับ หลังต่อมาครับ อันนี้จะมานบ่น้อ เทดู เงียบครับ ไม่เข้า หลังต่อมาครับ อืม หนักครับหนัก โอ้ น่าจะเข้านะครับเนี่ย โอ้ แต่ตัวเล็กครับ ก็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  ตัวเล็ก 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 ครับผมหลังต่อมาครับ อันนี้ก็บอกเล็ก เบา โอ้ เหยื่อหมดครับ เหยื่อหมด เหยื่อหมด เหยื่อหมดเกลี้ยงเลย แสดงว่ามัน กินแล้วมันก็ถอยออก ครับผมมาดูหลังนี้ครับ โอ้โห หนัก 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 หนักอะไรก็ไม่รู้ หนักน้ำหรือเปล่า เข้าหรือเปล่าเนาะ โอ้ เข้าครับ เข้าครับ โอ้โห ไซส์ ไซส์เบลเลอร์เลยฮะเนี่ย น้ำหนักมันได้ โอ้โห ดูสิ ดูสิ เสียง มีเสียงออกแอกออกแอก มีเสียงออกแอกออกแอก โอ้โหครับ ไซส์ ไซส์ big มา มาดูหลังสุดท้ายครับ หลังสุดท้าย โอ้ หนัก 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 ใช่หรือเปล่า โอ้ <laughs> มันหนักน้ำครับ เมื่อกี้ ครับผมมาดู มาดูผลงานหน่อย ไหน มีแต่ไซส์สวยๆทั้งนั้นเลยครับ ถ้าเป็นไซส์ใหญ่ๆเดี๋ยว เดี๋ยวว่าจะคัด คัดไว้เป็น แม่พันธุ์นะฮะ จะไปเลี้ยง จะลองเลี้ยงปลาไหลดู เพราะว่า ชอบหาปลาไหล ชอบดักปลาไหลนะครับ ถ้าเราจะทำอะไรแบบประสบความสำเร็จเนี่ยมันจะต้องเริ่มต้นที่ เราชอบอะไรก่อนแล้วก็ค่อยลงมือทำ ไซส์ ไซส์สวยๆทั้งนั้นเลยฮะ ไซส์สวย เนี่ย เป็นแม่พันธุ์ได้ดีเลย